นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เติมล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธนะครับ เติมล้อให้เรียบร้อยแล้ว เยอะเหมือน โอ้โหแน่นๆเลยนะครับ ตอนนี้ มีที่เห็นนะครับมีสีชมพูมาเพิ่มนะครับ มีม่วง มีแดงด้วยนะครับ มีแดงด้วยนะครับ มีเขียวมีสีไทเทเนียมด้วยนะที่ผมเพิ่มนะนี่มันสวยเลยสีไทเทเนียมนี่ เนี่ยเป็นไง เนี่ยยังสวยเลยครับ เขียวอย่างเงี้ยดูดิเขียว นะครับ แล้วก็พวก two-tone นะครับ มาเยอะเลยน้ำเงินอย่างเงี้ย นะครับ เยอะมากเลยดูดิ นี่ นะครับ ใครสนใจล้อนะครับ รีบแคปรูปทักหาแอดมินด่วนๆเลยนะ โปรวันไทน์นะครับ โปรเดือนวันไทน์นะครับ399นะครับ ซื้อเป็นของขวัญให้แฟนก็โห โคตรถูกเลยราคานี้นะครับ นี่ ดูดิ โอ้โห399ใครสนใจนะครับ แคปรูปทักหาแคปรูปแล้ววงนะครับ ว่าจะเอาวงคู่ไหนนะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ399นะครับตอน9ตอนนี้กำลังรื้อทำสต็อกนะครับ ถ้ารื้อสต็อกแล้วจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ตอนนี้ผมรื้อไว้เต็มหน้าบ้านเลยนะครับ รื้อทำสต็อกไว้นะครับ ตอนนี้กำลัง เช็คจำนวนทำสต็อกนะครับ พอดีเพิ่งว่างเพิ่งเคลียร์กัน นี่ใครสนใจนะครับ ก็รีบแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยครับ